สวัสดีค่ะกิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิตายอดเสรีลาวหลวงวปู่ทวดป้อมสุมาลี059ครั้งที่77วันที่25มกราคม2569ค่ะบัดนี้ เป็นครั้งที่77ตรงกับวันที่25มกราคม2569้ารเข้าพเ,เจ้านางสุมาลีมิ่งขวัญขอเป่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์บูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้าองค์หลวงปู่สาเร็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพาเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรันาตนตรัยครูบาอาจารย์และ เทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมน์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเรสุอัตตราคชันตูเทวตาสัตธรรมมังมุนิราชสาสุนันตูสักโมกะทางสักเคกาเมจรูเปกิริสิคารตเตจันตลิเควิมาเนธีเประเทจาคาเมตรุวนาคาหเนเคหาวถุมหฮเคเตภุมมาจายันตูเทวาชลาทราวิสเมยักขันทัพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวาจนางสาธโวเมสุนันตูธรรมัสวนากาโลอยัมพทันตา ธรรมสวนากาโลอยัมพทันตาธรรมสวนากาโลอยัมพทันตา บทสวดนมังการเศรษฐีคาถานโมตัสสะพระคุโวโตระหโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระคุโวโตระหโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระคุโวโตระหโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรานังอัญญพุทโธเมสรานังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพะทานัตถิเมสรานังอัญญธรรมโมเมสรานังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะ โสติเมโหตุสพพทานติเมสรนังอัญยางสังคโคเมสารนังวรางเอเตนะสัจวะชเชนะโสติเมโหตุสพพทาบมดสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัฏฐยายะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนาสัจวะเชนะามาหนตุสัพพุปถวา มหาการุณิโกนาโทหิตายะสภปานินางปูเรตวาปารมีสภาปาโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเชนะมาโหนตุสพุปัทวามหาการุณิโกนาโทสุขายะสพปานินางปูเรตวาปารมีสภาปาโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเชนะมาโหนตุสัพูปัทวาบทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังพระควาสาก,กสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเคศัสติงมจมมัเตหีพิขุสตเตหิสัพ,พเพหววอรหันเตหีทัศหีจะโลกทาตุหีเทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาหุนตีพระควันตังทัศนายะพิขุสังคันจะ อตะโขจะตุนางสุทธาวาสกายิการนางเทวานางเอตาทโหสิอยังโขพระวาัสเกสุวิหารติกาปีละวัฏทุสมิงมหาวเนมหัตตาพิขูสังเคนสัตทิงปัญจมาเตหีพิขูสเตหีสัพเพหวะอรหันเตหีทัศหีจโลกธาตุหีเทวตาเยปุเยนาสันนิปฏิตาหนตีพระควันตังทัศนายาพิขูสังคันจะยันโนาเมยมปีเยนาพระวาเตนุปัสสังกามยามาอุปสังกมิตรวาพระวัโตสันติเกปาเจกาคาทาภาเสยยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยยะถาปีนามาภะละวาปุริโสสามันชิตังวาพาหังภาษาเลยยะภาษาลิตังวาพาหังสามินเฉยยะเอวะเมวะสุตาวาเซสูเทเวสุอันตรหิตาภะควโตปุรโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภะคะวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัดถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภะคะวโตสันติเกอีมังคาทังอภาสีมหาสมโยปวะนาสมิงเทวกายาสมาฆตาอาคตามมหาอีมังธรรมมสมยัง กิตายวาอปราชิตาสังคันติอัตโคอปราเทวตาพระควโตสันติเกอิมังคาทังภภาสีตัตตะราพิกโวสมาทหังสูจิตตังอัตโนอุชุกมากังสูสาราตีวะเนตานิฆะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัโคอปปราเทวตาพตระวโตสนันติเกอีมังคาทังอภาสีเชตาวาคีลังเชตวาปรีคังอินท่าขีลงขัลง,ลงโอหัจะมะเมชาเตจา,าจารัานติสุทาวิมะลาจกุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัถโคอปาราเทวตาพตระวโตสนันติเกอีมังคาทังอภาสี เยเกจิพูดทางสรานังคตาเสนาเตเขมีสันติอปาญาภูมิงปหายามมนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันตีติอัตโขพฆวาพิขูอามันเตสีเยปูเยนาพิขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนตีตถาคตังทัศนายญาพิขูสังคันจะเยปีเตพิขเวอเหสูงอตีตรัมทานางอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพคกวันตานางเอตาปรมาเยวาเทวตาสันนิปติตาอเหสูงสยญถาปิมายหังเอตระ อะหิเยปิเตพิกเวพระวีสันติอนาคตมัตทานางอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระขวันตานางเอตาปรมาเยวาเทวตาสันนิปติตาพระวิสันติเสยยะถาปีมายหังเอตระหิอาจิกิสามีพิกเวเทวกายานางนามานิกิตติยสามีพิกเวเทวกายานางนามานิเทิสามีพิกเวเทวกายานางนามานิตังสุนาถาสาธูกังมนาสิกโรถาภาสิสามีตีเอวามันเตติโคเตพิขูพระขวัตโตปัจจโสสูง พระควาเอตตาโวจะ สิโลกมนุษย์กัสสามิยะถาภูมิมาตัสสิตาเยสิตากิริขพลังไปหิตัตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสันลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมะนาสาสุทธาวิปัสสนนมนาวิลาพิยโยปัญจสเตยตะวาวเนกาปีละวัทเวตโตอามันตยิสัทธาสาวะเกศาเสนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโบเตจะอาตาปามะกรุงสุตวาวพุทธสาสนางเตสัมปาตุระโหยานางอมมนุษานาทสนางสัเปอ เเกสตมักทคขุงสหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุษสานัมาทัสุงอเปเกนันตมักทคขุงทิศาสภาปุตตาอหงตันจัสพังอภิญญายาววะกิตตวานาจักุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสานละเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถาพิขโวเยโวหังกิตยิสามีกิลาหิอนุปุปโสสตตาสหัสสาวะยขาภูมากาปีละวัตวะอิทิมันโตชติมันโตวันะวันโตยิสัตสีโนโมทมานาอภิกามุงพิขุ นางสมติงวนังจัสาหัสสาเหมวตายขานานัตตะวันนิโนยที่มันโตชติมันโตวันวันโตยสัตสีโนโมทมานาพิกามงพิขูนางสมติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายะขานานัตตะวันนิโนยที่มันโตชติมันโตวันวันโตยิสัตสีโนโมทมานาพิกามงพิกขูนางสมติงวนังอิเจเตโสลาสสาหัสสายะขานานัตตะวันนิโนยที่มันโตชติมันโตวันวันโตยิสัตสีโนโมทมานาพิกามง พี่ขูนังสมิติงว่านางเวสามิตาปัญจสตายกขานานัตะวันนิโนอิที่มันโตชติมันโตวันหวันโตยิสัสสีโนโมทามาณพิกามุงพี่ขูนังสมิติงว่านางกุมพี่โลลาชาคหิโกเวปุลสานิเวสนางพิยโยนางสตาสหัสังยขานางปายรูปาสติกุมพี่โลลาชาคหิโกโสปาค่ะสมิติงว่านางปุริมันจาที่สังราชาทตาลโถปัสาสติคันทาพานางอธิปติมหาราชายิสัสสีโสปุตตาปีตัสสาพระโวยทนานามามหาพลาย ที่มันโตชติมันโตวันหวันโตยส,สสีโนโมทามานาพิกามงพิขูนังสมติงว่านังทักีีดันจาที่สังราชาวิรุลโหตัปภะษาสติคุมพันธานังอธิปฏิมหาราชายส,สสิโสปุตตาปีตาสาัสสะพระหโวยทานามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัตสีโนโมทามานาพิกามุงพิกูนางสมมติงว่านางปัจฉีมันจาที่สังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานางอธิปติมหาราชายสัสีโสปุตตาปีตัสสาภาโวอินทนานามามหาภลายที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัตสีโนโมทามานาพิกามุงพิกูนางสมมติงว่านางอุตตรัญจาที่สังราชากุเวโลตัสภาษาสติยักานางอธิปติมหาราชายสัตสีโสปุตตาปีตัสสาภาโวอินทา นามามหาผลายที่มันโตชุติมันโตวนาวันโตยิสัตสีโนโมนทามานาพิกามงุงพิกูนางสมิติงวะนางปุริมาที่สังทตาระโถทั้งกิเนนวิลุลาหะโกปัจจิเมนาวิลูปะโหกุเวโรอุตรังที่สัง จตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัทธลมานาอัทถังสุวเเกาปิละวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสถามายากุเทนทูเวเกนทูวิภูจจวิภูโตสหจันทโนกามเศโทจกินนุมันทูนิมันทูจัปนาโทโอปมันโยจาเทวสุโตจะมาตริจิตเสโนจะคันทพโพนโรราชาชโนสโภ อาคูบัญจศิโคเจวะติมพะรูสุริยะวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทภพาสหราชุพี่โมทมมนาพิกามงพี่ขูนางสมิติงว่านังอาธาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัดจกากรรมพระราชสัตลาอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทตารัฐาจะอาคูนาคาเยศสิโนเอลาวันโนมหานาโคโศปาคาสมิติงว่านังเยนาคาลาเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักกีวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวะนามัชชาปตาจิตลา สุปันนาอิติเตสนามังพยันตธานาคาราชานะมาสีสุปันนโตเขมมะกาสีพุทโธสันนหาหีวาจาหีอุปวายันตานาคาสุปันนาสลนมกังสูพุทธังชิตาวชีรหัตเถนะสมุทังอสุลาสิตาภาตโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุลาทานเวขสาเวปจิตติสุจิตติจาปหาลาโตนโมจีสหสตันจารผลิบุตตานังสเพเวโรจนามกาสันนาหิตาวาพลิเสนางลาหุ พัะมโมปาก้มงสมมโยธานีพระตันเตพี่ขูนางสามมติงว่านาง อาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวาโยตถาขมงวรุณาวรุณาเทโวเทวาโสโมจายัสสาสหเมตากรุณากายกาอากูเทวายัสสิโนทัศเตทัศธากายาสเพนานตวันนิโนอิทิมันโตชุติมโตวันนาวันโตยัสสินโนโมทามนาภิกามุงภิกขูนางสมติงว่านางเวนทูจะเทวาสาลีจะอสมาจะตุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทามาคูปุรากิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรากิตา นักขัตตานิปุรกิตตวาอาคูบันทวลาหกาวะสุนางวาสโวเศโทสะโกปาฆาปุรินทโทโทเสเตทัศธากายาสเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวณวันโตยุสัตสีโนโมทามนาพิกามุงพิกูนางสมติงวะนางอาถาคูสหภูเทวาชลมามกิสิขาลิวะอริตกาจโลชาจาอุมาปุพานิพาสีโนวลุนาสหธรรมาจาอจุตาจาเนชกาสุเลยยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวรรณสีโนทเสเตทัศธากายาสเพนา นตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยศสิโนโมทังมานาอภิกามุงพิกขูนางสม,มิติงว่านัง สมานามหา PI สมานามานุษสามนุษสุตตมากิทธาปทูสิกาอากูอาคูมโนปทูสิกาอาฐาคูหรโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอากูเทวาเยสสิโนทัสเสตทัศธากายาสเพนานตวันนิโนอิทิมันโตชติมันโตวนาวันโตสยศสิโนโมธามนาพิกามุงพิกูนังสมิติงวนางสุการุมหหาอรุณาอาคูเวคะนัสาสหโอทาตคายหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสธามัตตาหาราคชา มิสกาจายัสสิโนฐานยังอาคาปัจุโนโยที่สาอภิวัสติท่าเสตเตทศธากายาสเพนานัตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันาวันโตยสัสสิโนโมทามานาพิกามุงพิกูนางสมิติงว่านังเขมิยาตุสิตายามากัตกาจายัสสิโนสัมพิตกาลามาเสถาโจตินามาจะอาสวานิมานัลติโนอาคูอาถาคูปลณิมิตาท่าเสตเตทศธากายาสเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันหาวันโตยสัสสิโนโม ท่ามหนาะพิกาเมืองพี่ขวนางสมิติงว่านาง สัทเถเทเทวานิกายาสเพนานัตตะวันนิโนนามันวเยนะอาคันจุงเยจันเยสาธิสาสหปุทธชาติมักขีลังโอคตินนมนาสวังข้าเขโมค้าตรังนาคังจันทางวาสิตาติตังสุพัมมาปรมัตโตจ่าบุตรตาอิทิมาโตสหสันนังกุมาโลติโสจ่าโสปาฆาสมิติงว่านังสหสพัมมโลกานังมหาพัมมาพิติตติอุปปันโนชติมันโตพิสมากาโยยัสสิโสทัศเสตถาอิสลาอากูปเจกวัสวัตติโนเตสัญจามัชโตอาคาหาลิต ปริวาลิโตเตจสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามเกมาราเสนาอภิการมิปัสสะกนหัสสะมันที่ยังเอถาคนหัสถาพันทัถาราเกนะพันมัมตุโวสมันตาปริวาเรธามาโวมุนจิตโกจินังอิติตัถามหาเสโนกนหัสเสนางอเปสยีปานินาตารมาหจารสรังกตวานาเพระวังยถาปาวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโตอสยังวเสตันจาสภังอภิญญายาววากิตวานาจะกุม ตโตมันตยิสัทธาสาวกเยสาเสนละเตเท,ท,ทมาราเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาพิขโว เตจะอาตตาปามักรุงสุตวาพุทธศาสาตนางวีตราเฮหีปากามุงเนสังโลมัปิอินเชยุงสัพเพวิชิตสังฆามาพยาตีตายสัสสีโนโมทันติสหพูเตหิสาวกาเตเชนีสุตาติบทสวดจุนราชยปรกรนโมเมพุทธเตชสสารัตนตยะธรรมมิการเตชชปสิทธิประสีเทวานารายะปรเมสุราสิทธิพัมมาจะอินทาจะตุตโลกาคัมพีรักขกาสมุทาภูตุงคังคาจะสพพมาชัยปรปสิทธิพวันตุเตชัยยะชัย ทลนีทลนีอุทธิอุทธีหน้าที่หน้าทีชัยยะชัยยะข้าคนละตนละนิสัยนิไลใสเสนาเมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยะกำปีละสมพีนาเกนทนาคีปีสาจพูตะกาลีชัยยะชัยยะตุนนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาทานมุขชาชัยยะชัยยะวัลุนมุขศาตาชัยยะชัยยะจำปาทินาฆากุราคันโถกชัยยะชัยยะข้าชคนนตุรงสุกราผู้ชงสีหาพยาคาทีปาชัยยะชัยยะวัลุนมุขยาตาชิตาชิตาเสนาลีปู นสุที่นรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธณีตะเลสะทาสุชัยยาชัยยะชัยยะธณีสารตินสทาชัยยะชัยยะมังกราดัญญาพระวเคชัยยะชัยยะวรุณนยเกเชัยยะชัยยะลักขเสสสราปุชาเตชา ชยาชยาพัมเมนทัคนาชยะชยะราชาทิราชาชัยชยะชยาปฐทวิงสพังชยาชยาอรหันตาปัจเจกับพุทธสาวังชยาชยามเหสุโรหโรฮรินเทวาชยาชยาพัมมาสุรโขชยะชยานาโกวิลุลหะ อาโกวิลูปโกจันทิมาระวิอินโทจะเวนะเตโยจกุเวโลวัลุโนปิจักขิวายโยจปาจุนโหกุมารโรทัตตัตะโกอัฏฐารสามหาเทวาสิทธิตาปัสสาะอาทโยอิสินโนสาวกาสภาชัยยราโมพระวันตุเตชัยยะธโมจะสังโฆจัสัสปาโลจะชัยยะกังเอเตนะชัยยเตเชนะชัยยโสตีพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยมังคลังชัยโยปีพุทธศาสิลิมโตยังมาราัจะปาปีมโตปราชโยโคสยาม โพธิมันเทปโมธิตาชยยะตถาภมัคคามหหสิโนชโยปีพุทธศาสศลิมตโตยังมาราสัจปาปีมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมธิตาชยยะตถาอินทคนามเหสิโนชโยปีพุทธศาสศลิมัตโตยังมาราสัจปาปีมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมธิตาชยยะตถาเทวคนาไมเหสิโนชโยปีพุทธศาสศลิมตโตยังมาราสัจปาปีมโตปราชโย โอโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยาตตาสุปันนัคนาไมเิสิโนชโยปีพุทธศสิริมโตยังมาราสัจปาปิมโตปราชโยโโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยาตตานาคันาไมเิสิโน ชโยปีพุทธศาสิลีมตัวยังมาราสัจปาปีมโตปราชโยโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยาตตาสพัมคนาวิหิสีโนชยันโตโพธยาโมเลสกยานางนันทิวัฒโนเอวางตวังวิชโยโหหิชยยสุชยมังคะเลปราชิตปันลังเกสีเสปทาวิโปคะเลอพิเสเกสมพุธานางอัคปัตโตปโมทติสุนัตตังสุมังกลังสุปะาตังสุหติตังสุขโนสมุหโตจจสุยิทังกรมมจาริสุ ปทักินังกายกรรมมังวาจากรรมมังปทักินังปทักินังมโนกรรมมังปณิทีเตปทักินาปัทักินานี้กัตวานะรพันตัดเถปทักินเนเตอัฏฐารธาสุกิตาวิรุฬหะพุทธสาเสนอโลคาสุกิตาโหตัสหาสเภหิยาติพิสุนันตุพนโตเยเทวะอัสมิงถาเนธิคตาธีคายุกาสทาห้นตุสุกิตาห้นตุสัพาธา รักขันตูสภัสตานังรักขันตูชินาสาสนายากาจิีปัทนาเตสังสเปปุเรนตูมโนรัฐายุตกาเลปวัสสันตุวัสสังวสาวราหากาโลคาจุป,ปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตาสุขงังรหันตุยะถารหัง บทสวดธรรมนิยามสุตังเอวามีสุตังเอกลางสมยังพระขวาสาวัติยังมิหารติเชตวะเนอนากาปินที่กาสาอารามีตตะลโขพระขวาพิขูอามันเตสีพิขวติพระทันเตติเตพิขูพระขวาโตปัจจโสสูงพระขวาเอตตาทวจจอุปาทาวาพิขเวตถาคตา,านังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาตาตุธรรมะทิตตาธรรมนิยามมาตาสาเพสังฆารานิจติ ตังตถาคตโอภิสัมพุชติภิสมีติภิสมพุชิตวอภิสมตวาอาจิกติเทเสติปัญญเปติปัถเปติวิวละติวิภัชติอุตานิกโลติสัพเพสังขารานิจาติปาทาวาภิกขเวตถาคตานางอนุปาทาวาตถาคตานางทิตาวสาธาตุธรรมะทิตตาธรรมะนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคตโอภุสั อภิสัมพุทธะติอภิสเมติอภิสัมพุทธิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตเปติวิวัลติวิภัชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาพิกเวตถาคตานางอนุปาทาวาตถาคตานางพิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพธรรมานตาติตังตถาคตอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุทธิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตเปติวิวัล อุตานีกโลติสเพธรมานาตาติอิธัมโวจาพาพระควาอัตตามานาเตพิขูพระควาโตภาสีตังอภินันทุนตีบทสวดพระเทกร,รัตาคาถาอติตังนานาวาขามอยอยานาปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาไยและพระวงศ์ และไม่พึงพวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยธาตีตามปะฮีนันตังอปัตตันจะอนาคตตังสิ่งเป็นอดีตก็ล้าไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบปันนั้นจะโยธรรมังตัทธาตัทาวิปัสสติอสังหีรังอสังกุปปังตังวิทามนุปโรหะเย ผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคอนแกลนเขาควรพ่อคูณอาการเช่นนั้นไว้อาเชวะกิจมาตปังโกชัญญามารนังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจุนาเพราะการปัดเพี้ยนต่อมัจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงโหรัตมะตันทิตังตังเวพัสเทกรตโตติสันโตอาจิกเตมุ่น มูตหนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดคล้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวขปัจเวคณนะ สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุคขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมานตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามริตตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานางเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตะควรที่จะสังเวทอายังกายโยอ,อจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนคลันปัสจากวิญญาณชุดโตอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกะลิงฆรางอีว่าประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัดถังหาประโยชน์ไม่ได้อันนี้จาวัตสังขาลา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทาวยธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตตะวานิรุชันติครรนเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังบูปสมโมสุโคความเข้าไปสงบระง,งับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันตีจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงก,กําลังตายอยู่มริงสูตรมริสเลที่ตายแล้วและกําลังจะตายแต่เทวหังมริสามีเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนาที เมตตาสังชโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแกเ่เราเลยบทสวดเมตตายยังกินจิ ยังกินจีกุสลังกามังสเพหิพระเตหิกระตังปุญญโนอนุโมทันตูสุดันตูพนโตเยเทวาอัศมิงฐานเนธิกตาตีคายุกาศทาหุนตูสุกิตาหุนตูทุกขาปรมุญันตูมาตาปิตาสุกิตาหุนตูทุกขาปรมุญันตูสพเพยาติกาสุกิตาหุนตูทุกขาปรมุญันตูสพเพยาติกาสุกิตาหุนตูทุกขาปรมุญันตูสเพปิสาสพเพยาขาสพเพเปตาสุกิตาหุนตูทุกขาปรมุญันตูสพเพอาจาริยุปชัย ยกสุกิตาหุนตูทุกขาปมลจันตูสเพนักขตาสุกิตาโหนตูทุกขาปมลจันตูสเพเทวาสุกิตาหุนตูทุขาปมลจันตูสัเพสามารถตินังสามิจันตูโวบุตรสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิทานะคาถาม ยาเทวตาสันติวิหารวะวสินีทูเปะเรโพธิเรตหิ่งตะหิ่งตาธรรมธาเนนะ้วันตูปูชิตาโสตถิงกโรนเตทาวิหารลมันทะเลเทราจะมัชชานวกาจะพิกโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกาามาจะเทสานิกมาจะอิสราสปานภูตาสุหิตาผวันตุเตชะลาผู้ชาเยปิจอันทักสัมภวาสังเสทชาตาอัถโวปปาติกานิยานิการธรรมวรังปฏิจเตจับเพปิทุกสากโรนตูสังขยังทาตุ จิรังสตังธรมโมธรรมธราจะปุกลาสังโฆโหตุสมะโทวะอัตายาจะหิตายาจอรามเหละตุสัตธมโมสัพเพปี สัพเพปิธรรมจาริโนพุทธทิงสัมปาปุเนยามาธรรมเมอริยประปเวทิเตปสัสนนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเสนธรรมมาธารังปเวชันตกาลเลเตโวปวัสสตุวุติภาวายาสัตตานังสมิทธทางเนตุเมทนิงมาตาปิตาจาัตราชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาทุขปปตตาจนิทุขาพยาปัตตาจนิพยาโสกับปตาจนิโสกาโนตุสเพปิปานิโนิตตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสเพเทวานุโมทันตุสัพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายาสีลังละขันตุสัพทาภาวนาพิละตาหุนตุขาชันตุเทวตาคาตา สุมังาคารคาถาโหตุสัพังสุมังคารังรักขันตุสพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนาสุธีโหตุนิรันตรังโหตุสัพังสุมังคารังรักขันตุสพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนาสุธีโหตุนิรันตรัง โหตุสพังสุมังการังรักขันตุสพพะเทวตาสัพสสังคานุภาเวนะโสธีโหตุนิรันตรงสเพพุทธาภราปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังปันธามิสัพพโสสเพพุทธาภราปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาภราปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะ เตเชนะารักขังพันธานมิสัพโสพโสสเพพุทธาภราปตตาป,ป,ปเจกานันจะย,ยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะารักขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาภราปตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะารักขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาภราปตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะารักขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาภราปตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะ เดชนาลักขังบันทามิสัพพโส นแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอนมก้าวอุทิศถวายเป็นพระราษฎร์สแด่สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบระมราชินีนาถพระบระมราชชนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลายัยขออนิสงิสงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะศิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกสุข โรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอแย่ได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลและนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิประสาทพรน,น้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตาย,ย่อเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุ มงคลทั้งปวงที่3สิงอ์อมรตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและรฤทานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทิน